สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ Google Doodle ฉลองวันเกิดปีที่ 122 ของศาสตราจารย์เซอร์ลุดวิก กุตต์แมนน์ บิดาแห่งขบวนการพาราลิมปิกนักประสาทวิทยาชาวเยอรมันลุดวิก กุตต์แมนน์เกิดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม พ.ศ. 2442 ผู้ก่อตั้ง paralympic movement ศาสตราจารย์เซอร์ลุดวิก กุตต์แมนน์เป็นผู้บุกเบิกทางการแพทย์ที่สร้างเกมพาราลิมปิกครั้งแรก Google ได้เปลี่ยนโลโก้หน้าแรกด้วย doodle พิเศษศาสตราจารย์เซอร์ลุดวิก Poppa กุตต์แมนน์นักประสาทวิทยาชาวอังกฤษที่เกิดในเยอรมัน เกิดที่เมืองโทสประเทศเยอรมนี ปัจจุบันคือโทเซกประเทศโปแลนด์ และได้รับ MD ของเขาในปี 1924 ต่อมาเขาได้เริ่มทำการวิจัยเกี่ยวกับการบาดเจ็บไขสันหลังอักเสบและดำเนินการเกี่ยวกับศัลยกรรมประสาทหลายอย่าง ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในศัลยแพทย์ด้านประสาทชั้นนำของเยอรมนีเมื่ออายุ 30 ต้นๆกุตต์แมนน์ถูกบังคับให้ออกจากเยอรมนีกับครอบครัวของเขา และสามารถหลบหนีไปอังกฤษในปี 1939 เนื่องจากการกดขี่ข่มเหงชาวยิวในเยอรมนีเพิ่มมากขึ้น ในอังกฤษกุตต์แมนน์ได้พัฒนางานวิจัยของเขาเกี่ยวกับอัมพาตครึ่งซีก ในปี ศ. 2487 เขาได้นำแนวทางที่เป็นนวัตกรรมใหม่ไปปฏิบัติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์การบาดเจ็บกระดูกสันหลังแห่งชาติที่โรงพยาบาลสโต๊กแมนเดวิลในปี 1948 เขาจัดการแข่งขันยิงธนู 16 คนซึ่งเป็นหนึ่งในการแข่งขันกีฬาอย่างเป็นทางการครั้งแรกของสปอร์ตผู้ใช้รถเข็นภายหลังเรียกว่า สโต๊กแมนเดวิลเกม หรือ โอลิมปิกฟอร์เดอะดิสเอเบิล การแข่งขันแสดงให้เห็นถึงพลังของกีฬาชั้นยอดในการทลายอุปสรรคสำหรับความพิการและได้รับความสนใจจากชุมชนทางการแพทย์และการกีฬาทั่วโลก ในปี 1960 กุตต์แมนน์อำนวยความสะดวกให้กับการแข่งขันอินเตอร์เนชั่นแนลสโต๊กแมนเดวิลเกมหลังจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนปี 1960 ซึ่งเป็นการแข่งขันพาราลิมปิกครั้งแรกในหลายๆเกม ความหลงใหลในการดูแลผู้ป่วยของเขาไม่เคยสะดุด เขายังได้ก่อตั้งสมาคมการแพทย์ระหว่างประเทศของอัมพาตครึ่งซีก International Spinal Cord Society และสมาคมกีฬาแห่งสหราชอาณาจักรสำหรับผู้ทุพพลภาพ กลุ่มกิจกรรม ในปี 2504 เขาได้รับรางวัลมากมายสำหรับผลงานของเขา ซึ่งสูงที่สุดในบรรดาซึ่งได้รับพระราชทานเป็นอัศวินโดยสมเด็จพระราชินีในปี พ.ศ.
2509 วันนี้นักกีฬาพาราลิมปิกได้รับการยอมรับอย่างถูกต้องถึงทักษะและความสำเร็จของพวกเขา paralympic games ยังคงเป็นแรงผลักดันในการส่งเสริมสิทธิและความเป็นอิสระของคนพิการ โดยส่งผลกระทบอย่างยั่งยืนต่อการปฏิบัติและโอกาสที่เท่าเทียมกัน สุขสันต์วันเกิดศาสตราจารย์เซอร์ลุดวิก กัตมัน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้โปรดชอบวิดีโอนี้และสมัครรับข้อมูลจากช่องของฉัน